สวัสดีค่ะ มาจากช่องไทบ้านเลี้ยงควายบิ๊กอุบลกับนิลมงคลพี่น้อง อันนี้สามพ่อแม่ลูกเนาะค่ะพี่น้อง ลูกสาวบิ๊กอุบลเด้อค่ะพี่น้อง 5 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งติล่ะ สีขาวจูนพูนพี่น้องเอ้ย พ่อเลยว่าเอาเจ้าบิ๊กมาสมให้อีกแน่ว่าซั่น ลูกสาวเพิ่นเป็นตาเบิ่งหลายว่าซั่นค่ะ ว่าเอาเจ้าบิ๊กอีกว่าซั่น พุ่นน่ะดากพี่น้องบั้นท้าย 5 เดือนเด้อค่ะพี่น้อง ใหญ่คักพี่น้อง มันนี่ก็ได้เอาเจ้าบิ๊กมาผสมให้พ่อเพิ่นอีกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเห็นลูกเจ้าบิ๊กแล้วเพิ่นงามแฮงค่ะ พี่น้อง ขาโยกดี อีหลาพี่ลูก อีหลาพี่เบิ่ง อีหลา
ไปไหมลูกไป
มานี่มาเลย มาเข้ากล้องไวๆ นะ
ไปลูกไป
มานี่มา มาเข้ากล้องไว้
ไปลูกไป เพิ่นว่ามันให้ลูกโตสูงโตโยงดี
แม่นแม่น ขาโยกดีค่ะแม่ สูงดีค่ะ หนังคอมันยังเป็นย่านๆ อยู่ค่ะ สีดอกเลางามสำนะ
แต่ไม่ค่อยกับขาวขนาดนี้เนาะ
ค่ะแม่ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะลูกสาวเพิ่นค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งคอ ขาโยกค่ะพี่น้อง ตัวแม่ 5 เดือนเนาะค่ะ หน้างามค่ะพี่น้อง ขาสูงค่ะ
เป็นตาฮู้เนาะ
หนังคอยังย่านอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ต้นโตเพิ่นก็งามค่ะ นี่แม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ แม่เพิ่นก็บ่สูงปานใดเด้อพี่น้อง แต่ว่าอ่างเพิ่นใหญ่นะคะ นี่ก็พ่อเนาะค่ะเนาะ บิ๊กอุบล นั่นเด้อพี่น้อง แล้วสิไปถ่ายให้เบิ่งอีกค่ะ
หลังตรง ไปเป็นควายคุกสูงควายขามองก็บ่แม่นนะ ควายงาม มันใหญ่ก็จริงมันบ่งาม
นี่ค่ะ ขาเพิ่นพี่น้อง ขาอยู่แห้งเลยค่ะ
แต่ว่างาม
สูงค่ะ
คือกันครับเนี่ย ตาคนก็ยืนกันหมด
ใหญ่เนาะ อันนี้ใหญ่เนาะ ปีนี้เนาะ
ครับ ปีนี้ครับ
ได้ยินแต่ชาวบ้านเพิ่นว่า
สาวเพิ่นน่ะพี่น้อง
แสดงว่า